ครับผม มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธี เฮ็ด บั้งแอ่วนะครับผม เฮ็ดบั้งแอ่วนะครับ ก่อนอื่นไปฟังเสียงกันครับ บั้งแอ่วนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ บั้งแอ่วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็นี่ครับ ให้เฮาไปหาอันนี้มาครับนี่ เป็ดเป่าฟองเฮานี่แหละครับ เป็ดเป่าฟองเด็กน้อยนะครับ เป็ดเป่าฟองเด็กน้อยหาได้ตามร้านทั่วไปนะครับผม เป็ดเป่าฟองเด็กน้อยนี่นะครับ เห็นปะ นี่แหละครับ เป็ดเป่าฟองเด็กน้อยนำร้านทั่วไปหรือออนไลน์ครับ หาอะไรนะครับ อันบั้งแอ่วอันหนึ่ง มันสิใส่เป็ดอยู่สองอันนะครับ มันใส่เป็ดอยู่สองอัน พอเราได้เป็ดมาแล้วครับ ให้เรามาถอดอันนี้ออกมาครับ นี่ครับ ถอดออกมาครับ นี่ ถอดออกมาหนึ่งอัน ถอดออกมาสองอันครับ บาดนี้เราเอาแต่ลิ้นมันครับ นี่ครับ ลิ้นมัน เอาแต่ลิ้นมันสองอันครับ นี่ครับ นี่เดียนที่สอง อันหนึ่งมันจะใส่สองอันครับ ลิ้นครับ ตัวนี้ก็เจาะตรงหม่องเฮาสิเป่านะครับ เจาะตัวนี้ครับหม่องเฮาสิเป่า แล้วก็ใส่ไปครับ เอาทางนี้นะครับ ใส่ไป เอาทางนี้ออกมานะครับ ใส่เข้าไปอันแรก นี่อันที่สองนะครับ เอานี้ออกมาครับ อันที่สอง ลองเป่าเบิ่งครับ มันบ่แม่นครับ เราก็ขยับใหม่ สับเบิ่งอัน โอเคครับ แล้วก็หมุน หมุนหาครับ หมุนหาว่ามันอยู่ตำแหน่งใดครับ หรือเอาเข้าเอาออกส่ำใด เอาเข้าเลิกหรือเอาออกหน่อยๆ ก็ลองหมุนหามันครับ โอเคครับ พอได้ เฮาได้ตำแหน่งมันแล้ว เฮาก็ ถ้าเฮางบหน่อยก็ เอาผ้าเทปนี่ครับ เทปพันสายไฟเฮานี่แหละครับ มาแปะไว้ครับ พันไว้ พันเอาครับ ถ้าเฮางบหน่อยนะครับ งบหน่อย ถ้าเฮางบหลายก็ ไปหาท่อหดครับ นำร้านอุปกรณ์ไฟฟ้า ท่อหด ท่อหดสายไฟนะครับ ถ้าเฮาเทปหน่อยเฮาก็เอา ถ้าเฮางบหน่อยเฮาก็เอาเทปพันสายไฟนี่ล่ะพันครับ เทปพันสายไฟเฮาเนี่ยครับ พัน นี่นะครับ แต่เฮามีงบแหน่จักหน่อยก็ เฮาก็ไปหาไอ้ท่อหดครับ ท่อหดนำไอ้ร้านค้าขายวัสดุก่อสร้างหรือขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ท่อหดมาหุ้มมันครับ หุ้มแล้วก็ เอาลมฮ้อนเป่าครับ มันก็สิสวยงามมาอีกแบบหนึ่งครับ มันสิสวยงามมาอีกแบบหนึ่ง ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เสียงมันก็สิม่วนนะครับ เพราะว่ามันสิหุ้มสนิท บ่มีอากาศออกจั่งซี้นะครับ มันสิหุ้มได้ แล้วก็เอาลมฮ้อนเป่า ถ้าเฮามีลมฮ้อนก็ไฟแช็กลนให้มัน ให้ท่อหดให้มันหดหุ้มครับ หดหุ้มรัดโตครับ ท่อหดครับ นี่นะครับ นี่ก็ถ้าเฮาบ่มีงบก็เทปพันสายไฟเฮานี่แหละครับ พันเลยครับ <laughs> พัน เทปพันสายไฟเฮาพันเลย แล้วก็พันหน่อย พันหลาย พันดิ้นยาว คือสิเฮ็ดหม่องเป่าออกมาก็แล้วตามสะดวกครับ แต่วิธีเฮ็ดประมาณนี้แหละครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำนะครับผม เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีแนวทำมาหากินบ้านๆ ให้ชมอีกครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ